ข้างๆสองข้างช้า เองเป็นเขียวแล้วกัน
ครับ
เองเป็นเหลืองแล้วกัน
ครับ
อันนี้เรียกว่าตามมีตามเกิด ไม่ได้ผ่านการวางแผนถูกไหม
ครับ
แต่คุณกำลังบอกว่าต่อไป ความเจริญก็แบ่งไปสิ ตะวันออกให้เขามี
ครับ
เปลี่ยนเขาจากสีเขียวเป็นสีอื่น ให้เขาสามารถจะ ไปสร้างทาวน์เฮาส์ได้
ครับ
สร้างบ้านพักเอื้ออาทรได้
ครับ
ถูกไหมเพราะเขียวเนี่ยคุณสร้างแบบนั้นไม่ได้เลยนะ
สร้างไม่ได้ครับ เพราะว่าศักยภาพต่ำมากครับ เอฟ เอ อาร์ ประมาณ หนึ่ง หมายความว่ามีที่ดิน สี่ร้อย ตารางเมตร สร้างอาคารที่มีพื้นที่รวมได้ไม่เกิน สี่ร้อย ตารางวาเอ่อ สี่ร้อย ตารางเมตรเหมือนกัน
อืม
เอฟ เอ อาร์ คือ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง
อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณ
ต้องสร้างบ้านเดี่ยวเท่านั้นน่ะ
ก็สร้างบ้านเดี่ยวได้แค่นั้นครับ จะสร้าง สาม ชั้นยังสร้างไม่ไหวเลยครับ
เออ อันนี้ยกเป็นตัวอย่างแล้วคุณคุณมีไอเดียยังไง คุณบอกว่าปลดปล่อยยังไงเอายกตัวอย่างทางตะวันออกก็ได้จะได้เห็นชัด
คือส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันปรับเป็นเหลืองได้ เพื่อให้เขามีศักยภาพในการพัฒนามากขึ้น
เหลืองนี่คือหนาแน่นน้อย
อ่ะครับประมาณ สาม หรือ สี่ เอฟ เอ อาร์ นะครับเอฟ
อืม
เอ อาร์ ประมาณ สาม หรือ สี่ซึ่งก็พอที่จะทำได้แล้ว
อืม
แต่ในมุมหนึ่งถ้าเกิดรัฐบอกว่าแต่รัฐจำเป็นต้องมีพื้นที่สีเขียวจริงๆอ่ะแล้วจะทำยังไง ผมก็คิดว่าเราสามารถกำหนดได้ว่าพื้นที่แปลงหนึ่งผมขอให้คุณมีพื้นที่สีเขียวที่เป็นนอกบ้านเนี่ย อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะปุ๊บคุณขึ้นแนวทรงสูงสิครับ คุณขึ้นสูงได้คุณทำบ้านสี่ชั้นได้ แต่ผมขอให้มีพื้นที่รอบๆไว้เยอะๆหน่อย เป็นดินจริงๆ เพื่อที่ว่าถ้าวันหนึ่งฝนมันตกหรืออะไรมันตกเนี่ยมันจะช่วยรับน้ำได้ สิ่งที่เขาอยากได้พื้นที่รับน้ำคืออยากได้ดินจริงๆซึ่งณวันนี้มันไม่มีดินมันไม่มีหญ้าให้เขาไว้รับน้ำครับ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถขึ้นทรงสูงได้ เอาพื้นที่รอบนอกเนี่ยทำอย่างเงี้ยมีหนึ่งที่หนึ่งแปลง
อืม
คุณเอาแค่เนี้ยครับเป็นพื้นที่ในตัวบ้าน และเป็นพื้นที่รอบนอกเป็นสีเขียวได้ มันสามารถคุยกันได้ครับในประเด็นพวกนี้
เออ
แต่ประเด็นคือรัฐไม่ได้มีความพยายาม
เออ
คือรัฐไม่ให้เขาขึ้นสูงด้วย และรัฐก็ไม่ให้เขาทำพื้นที่ได้เยอะด้วย ก็คือไปบีบเขาสองทางทุกวันนี้เขาโดนบีบทั้งสองด้าน
อืม
ทำก็ห้ามเต็มพื้นที่ ในขณะเดียวกันขึ้นสูงก็ทำไม่ได้
อืม
มันก็ไม่เจริญครับ มันก็อยู่แบบเดิม
อืม
ในขณะที่ถ้าเกิดมาเทียบกับคนในเมือง ทุกวันนี้เนี่ยมีใครมีพื้นที่สีเขียวบ้างครับ ในบ้าน
อืม
บ้านหลายคนเนี่ยต้องบอกตรงว่าผมอันนี้ผมไม่ได้จะว่านะครับแต่ว่าบ้านหลายคนทุกวันนี้ประชาชนไม่รู้กฎหมาย
อืม เต็มพื้นที่เลยฮะ
เต็มพื้นที่ต่อเติมลานทุกอย่างเต็มไปหมด
อืม
ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้ว่าคุณต้องมีพื้นที่สีเขียว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่บ้านของคุณ
อืม
หรือแม้กระทั่งถ้าไปดูตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ กฎหมายมีกำหนดเหมือนกันครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นพื้นที่สีเขียว
อืม
ถ้าวันนี้ผมเปิด Satellite Google ปุ๊บเนี่ย ไม่มีสีเขียวครับ มีต้นไม้กระหย่อมหนึ่ง ถ้าตรวจห้างเนี่ยเผลอๆห้างโดนด้วยนะครับ
อืม
ไม่ใช่แค่บ้านคนธรรมดาห้างก็โดนครับ เพราะห้างไม่มีพื้นที่สีเขียวถึง
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
กำลังบอกออกกฎที่ปฏิบัติไม่ได้
คือคนกลุ่มหนึ่งคุณจะให้ปฏิบัติให้ตาย แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ปฏิบัติแต่คุณไม่ทำอะไร
อืม
กฎหมายมัน apply กับคนไม่เท่ากันครับ
อืม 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 อ่ะเพราะฉะนั้น ก็มีส่วนนะนะ อันนี้เพิ่งรู้นะต้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรอ
ต้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเป็นที่อยู่อาศัย
ต้องมีพื้นที่ดินเนี่ยเป็นดินน่ะ
เป็นดินจริงๆเขียวๆเลยเนี่ยครับ
ปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นดินน่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับเป็นดินครับไม่ใช่เป็นปูนนะครับขอเป็นดิน
ไม่ใช่เอาเอาปูนแล้วกระถางต้นไม้มาไม่ใช่นะ
ไม่ได้ครับต้องเป็นดินจริงๆครับ
เออนี่ยกเป็นตัวอย่าง
ครับ
ก็ปฏิบัติไม่ได้
ปฏิบัติไม่ได้
ใน